สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขท้ายสองตัวล่างครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมก็จะมาสรุปเลขสูตรในชุดเด่นสองตัวล่าง เพื่อที่จะหาข้อมูลเลขเด่นที่สุดมาจับคู่ชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในช่วงโค้งสุดท้ายครับจะได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปโค้งสุดท้าย เลขเด่นสองตัวล่าง สรุปสูตรเด่นมาครบสองตัวล่างสี่สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่สองตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลขเด่นล่างครับ ในเลขเด่น สี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ครับ ซึ่งเป็นสูตรมาครบสองตัวล่างมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยครับผมจะสรุป สี่สูตรนี้ชนกันนะครับเพื่อนำเลขตัวเด่นนะครับหาเลขตัวเด่น นำมาจับคู่ชุดสองตัวล่างให้สมาชิกดูนะครับในสูตรนี้ครับงวดวันที่สิบเจ็ด ย้อนดูงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดครับสี่สูตรเช่นเดียวครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สรุปเลขสี่สูตรชนกัน ได้เลขเด่นนะครับสี่ตัวครับสองห้าเจ็ดเก้าครับสองห้าเจ็ดเก้า สี่ตัวครับ สี่ตัวสองห้าเจ็ดเก้าจับคู่ชุดสองตัวล่างจะได้ชุดสองตัวล่างทั้งหมดนะครับ สิบหกชุดครับในสิบหกชุด นะครับในสิบหกชุดนี้ เป็นเลขชุดเต็มๆครับที่ยังไม่สรุปตัดครับผมในสิบหกชุดนี้ถ้าย้อนดูตัวเลขที่ออกสองตัวล่างครับ ก็มาเข้าที่เก้าสองครับเก้าสอง สองตัวล่างครับเก้าสอง สองตัวล่างแล้วก็มาขึ้นบนเลยครับห้าเก้านะครับเข้าสองตัวบนห้าเก้าเช่นเดียวครับในสูตรนี้ครับ ผมได้สรุปสูตรครับและในชุดสรุปเด่นครับในชุดสรุปเด่นที่ผมสรุปไว้นะครับสรุปเด่นใน ทั้งหมดสองตัวล่างครับสรุปเด่นไว้ที่ห้าชุดครับสอง ห้า สอง เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เก้า ห้าครับ ผมเน้นไปที่สอง เก้าและเจ็ด เก้าครับสอง เก้าและเจ็ด เก้าชุดที่เน้นครับเน้นเจ็ด เก้ารองสอง เก้าครับแต่ผลการออกก็คือเป็นตัวกลับครับเก้า สองครับเข้าตัวรองเลขท้ายสองตัวล่างในงวดวันที่สิบเจ็ดครับนี่คือข้อมูล งวดล่าสุดครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ผมก็นำสูตรเดียวกันครับ มา มาสรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูนะครับมาดูกันนะครับในงวดวันที่หนึ่ง ตัวเลขที่มาที่ไปของตัวเลขมาดูกันนะครับ มาสรุปเลขเด่นในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับจะมีเลขสี่สูตรนะครับ สูตรมาครบ สองตัวล่างสี่สูตรครับสูตรที่หนึ่ง ได้เลขเด่นคือห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สองครับห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สอง ตัวเลขนี้มามาจากตัวเลขกำลังวันนะครับเป็นหวยวันอังคารครับเลขกำลังวันนะครับสรุปเลขสี่สูตรชนกันครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่นับแต้มชนกันชนสี่สูตรเด่นหนึ่ง สามสูตรเด่นสอง สองสูตรเด่นสามสรุปได้เลขเด่นนะครับ ชนสี่สูตรห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับแล้วก็ชนสามสูตรและสองสูตรสาม สี่ หนึ่ง สองในตัวเลขกลุ่มนี้มีแปดตัวครับแปดตัวนี้จะขาดอยู่ที่ ไม่มีเลขหกและเลขเก้าครับเลขหกและเลขเก้า ไม่เด่นครับในตำแหน่งเลขท้ายสองตัวล่างครับผมนำสูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งเป็นตัวสูตรตั้งนะครับนี่คือสูตรเลขนะครับกำลังวันนะครับสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่สองครับเป็นเลขสูตรมาครบ สองตัวล่างครับมาครบสองตัวล่าง ตัวเลขในกลุ่มนี้นะครับได้มาจากงานการนำเลขสองสูตรนะครับสองสูตรชนกันครับมาย้อนดูครับสองสูตรชนกันนะครับสองสูตรมาครบสองตัวล่างครับสองสูตรชนกันมาได้ทั้งสองมาครบสามตัวบนและสองตัวล่างครับสองสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองครับได้เลขเด่นที่ชนกันหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับนี่คือสูตรที่ สูตรที่สองครับหนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับสูตรที่สองครับและสูตรที่สามครับสูตรที่สามเป็นสูตรเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างรวมเข้าด้วยกันครับมาดูกันครับ ในสูตรที่สามผมนำเลขสูตรที่ลงที่ไปสูตรเด่นสองตัวล่างครับสูตรหลักสิบและหลักหน่วยครับ หลักสิบนะครับเลขสี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์หลักหน่วยสอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ถ้ารวมตัวเลขเข้าด้วยกันครับในสองสูตรนี้นะครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์จะมีด้วยกันสองหลักครับเพิ่มเลขสามเลขแปดเข้ามาครับจะได้เลขกันสอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ในกลุ่มนี้จะต้องมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยสองตัวครับนี่คือสูตรที่สามครับ มาย้อนดูสูตรที่สามครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับและสูตรที่สี่ครับสูตรที่สี่ซึ่งเป็นเลขปักหลักสิบหลักหน่วยครับสูตรเลขปักหลักครับได้เลขเด่นนะครับหนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดครับหนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดย้อนดูเลขปักหลักสิบหลักหน่วยสองตัวล่างครับ ในเลขปักหลักสิบล่างครับที่ลงคลิปไปนะครับสูตรทั้งหมดมีกันเจ็ดสูตรครับสรุปได้เจ็ดสูตรชนกันได้เลขเด่นสามตัวครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ศูนย์นี่ปักหลักสิบครับและปักหลักหน่วยครับ มาดูเลขปักหลักหน่วยครับก็นำนะครับปักหลักหน่วยล่างในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ได้ตัวเลขชนเจ็ดสูตรสอง สาม ห้า เจ็ด แปดครับสอง สาม ห้า เจ็ด แปดได้เลขห้าตัวครับถ้านำเลขหลักสิบนะครับหนึ่ง สาม ศูนย์เข้ามารวมกลุ่มเดียวกันก็เพิ่มเลขหนึ่งและเลขศูนย์ครับจะได้ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดครับนี่คือสูตรที่สี่ครับ สูตรที่สี่ครับหนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปดครับนี่ที่มาที่ไปของตัวเลขสูตรนะครับดูเลขสูตรนะครับเมื่อได้เลขเด่นทั้งสี่สูตรผมก็จะสรุปเลขสี่สูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่นที่สุดครับ ในตำแหน่งเลขหลักสิบหลักหน่วยสองตารางครับมาดูครับตั้งแต่เลขหนึ่งครับจะชนกี่สูตรครับหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีเลขหนึ่งก็ข้ามมาเลยครับไม่มีเลขหนึ่งข้ามครับต่อไปเลขสองครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขสองชนสี่สูตรเป็นตัวที่หนึ่งครับเลขสองครับ เลขสองครับสี่สูตรครับต่อไปเลขสามครับ สูตรที่หนึ่งครับหนึ่งสูตรที่เลขสามครับหนึ่งสูตรนะครับ สูตรที่สองไม่มีเลขสามก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขสี่ไม่มีครับสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ไม่มีเลขสี่ข้ามมาเลยครับต่อไปเลขห้าครับหนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขห้าไม่มีครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เลขห้าไม่มีข้ามมาเลยครับต่อไปเลขหกครับเลขหก สูตรที่หนึ่งเลขหกไม่มีครับเจ็ด แปด ศูนย์นะครับห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สอง ไม่มีเลขหกก็ข้ามไปครับต่อไปเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขเจ็ดชนสี่สูตรครับเป็นตัวที่สองครับ ต่อไปเลขแปดครับ นับแต้มเลขแปดครับเลขแปดหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขแปดสี่สูตรเป็นตัวที่สามครับแปดสี่สูตรครับ ตัวที่สามครับต่อไปเลขเก้าครับเลขเก้า สูตรที่หนึ่งเลขเก้ามีครับห้าหกอ่าห้าเจ็ดแปดศูนย์สามสี่หนึ่งสองเลขเก้าไม่มีก็ข้ามไปครับต่อไปเลขศูนย์ครับเลขศูนย์หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขศูนย์สี่สูตรครับเป็นตัวที่สี่ครับศูนย์สี่สูตรเป็นตัวที่สี่ครับสรุปนะครับได้เลขเด่นนะครับจากเลขสี่สูตรชนกัน เลขทั้งสิบตัวนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวครับในสี่ตัวมีสอง เจ็ด แปด ศูนย์ครับสอง เจ็ด แปด ศูนย์เป็นเลขเด่นนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับมาได้ทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยครับงวดล่าสุดได้ สามห้า สามห้า เก้า อ่าสามห้าเจ็ดเก้าครับสามห้าเจ็ดเก้าก็มาเข้าที่อ่าสอง สองห้าเจ็ดเก้าครับมาเข้าที่เก้าสองเลขท้ายสองตัวล่างครับงวดนี้ได้สี่ตัวเช่นเดียวกันนะครับสองเจ็ดแปดศูนย์นะครับจะมาหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับนี่คือสี่ตัวนะครับเลขเด่น สองตัวล่างครับจับคู่นะครับถ้าจับคู่ได้สิบหกชุดนะครับมาดูชุดที่ผมจับคู่ไว้นะครับผมจะนำเลขสี่ตัวครับ สองเจ็ดแปดศูนย์มาจับคู่ชุดสองตัวล่างครับจะได้ชุดสองตัวล่างสรุปจับคู่อย่างนี้ครับสองวางหลักสิบ จับคู่กับเลขในกลุ่มสี่ตัวครับจะได้สอง สอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง ศูนย์ครับเจ็ดวางหลักสิบจับเลข จับคู่ในกลุ่มสี่ตัวนะครับจะได้เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 สอง เจ็ด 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 แปด เจ็ด ศูนย์ครับแล้วก็แปดวางหลักสิบครับจับคู่ครับเลขในกลุ่มสี่ตัวครับได้แปด สอง แปด เจ็ด แปด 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 ศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์วางหลักสิบครับศูนย์นะครับวางหลักสิบจับคู่ในกลุ่มสี่ตัวครับจะได้ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ครับรวมทั้งหมดนะครับสิบหกชุดครับมาลุ้นครับสิบหกชุดนี้จะเดิน ตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาลุ้นกันครับในกลุ่มนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดสรุปเด่นครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้นะครับ ผมน่าจะเป็นไว้นะครับที่ผมสรุปไว้นะครับในชุดเด่นสองตัวล่างครับ ผมสรุปชุดเด่นสองตัวล่างในช่วงโค้งสุดท้ายมีด้วยกันสี่ชุดครับในสี่ชุดมีสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ครับสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สองและเจ็ด ศูนย์ สี่ชุดครับ มาลุ้นครับในสี่ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลเลขท้ายสองตัวล่างครับในสี่ชุดนี้ครับ ผมสรุปชุดเน้นและชุดรองครับในตัวรองครับผมลองที่เจ็ดศูนย์ครับ ลองเจ็ดศูนย์นะครับมาลุ้นครับตัวรองเจ็ดศูนย์จะมาหรือไม่ครับหรือจะมาตัวฟันธงครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายในตัวเด่นที่สุดผมฟันธงไว้ความน่าจะเป็นที่ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ดนะครับชุดฟันธงเลขท้ายสองตัวล่างในช่วงโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับมาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้ การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตรเดิมนี้อีกหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองนะครับชุดตรงในชุดฟันธงครับส่วนสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ชอบใจในชุดกลุ่มนี้ครับในชุดสรุปเด่นสองตัวล่างชุดเน้นและชุดรองครับแต่อยู่ในกลุ่มนี้ครับถ้าอยู่ในกลุ่มนี้สิบหกชุดก็ต้องมีสูตรตัดครับสูตรตัดไว้นะครับสมาชิกท่านใดที่มีแนวทางคำนวณได้เลขเด่นสูตรมานำเทียบมาชนมาตัดครับจะได้ตัวเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ สมาชิกทุกท่านนะครับควรมีสูตรที่ท่านคำนวณได้นะครับ ได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยหรือเป็นเลขติดครับสิบหน่วยหลักใดหลักหนึ่งนำมาเทียบมาชนกันจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับมาลุ้นกันครับในกลุ่มนี้ครับช่วงโค้งสุดท้ายสรุปสองตัวล่างครับทั้งหมดสี่ชุดเน้นลองเจ็ดศูนย์เน้นศูนย์เจ็ดจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลนะครับไปสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลตัวเลขเด่นสองตัวล่างครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสรุปเลขเด่นสูตรทั้งหมดครับนำมาลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ